สวัสดีครับก็มาอยู่กับเกม Growtopia อีกเช่นเคย ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการแลกหน้าเกมมิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกของครับ ต่อจาก part เลย ดึง รอแป๊บหนึ่งครับ ครับ นี่ เข้ามาเซิร์ฟนี้เลย ครับ ไปแจกกันเลย ถึง โอ้ กระตุก ของที่จะแจกก็คือ วันนี้ครับเป็นวันพิเศษก็แจกไปเลย1โพ 1โวล็อกกันแหละ ครับ pass ก็คือ password thankpooh แล้วกัน เดี๋ยวจะ ให้ password เอาไว้ใต้ คลิปนะครับ สวย password ก็เข้าได้แล้ว โอเค แล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเจ้านี่เลยครับ นี่โพทอง ไปดูวิธีที่1กันเลย วิธีที่1เข้าโลกอะไรก็ได้ครับ นี่ ขุดบ้านให้หมดเลย แป๊บนึงครับ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ ขุดบ้านให้หมด จะได้ประมาณ3โพ 3โวล็อกครับ 2ถึง3 2ถึง3โอ้ย2ถึง3ครับผม WL แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง นี่ ขุดพวกเอาเมล็ดพวกนี้นะครับ เอาไปขาย เมล็ดดินก็ได้สัก200เมล็ด 200เมล็ดก็1โวล็อกนะครับ อันนี้ก็200เมล็ดก็1โวล็อกนะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้เนี่ยเมล็ดอันเนี้ยครับโอ้ย แต่ถ้าเป็นเมล็ดอันเนี้ย100อันจะได้1โวล็อกนะครับ ก็ขยันกันหน่อยถึงจะได้ ของผมก็ทำเงี้ยแหละ แล้วผมก็ทำเกม drop แต่เดี๋ยวนี้ก็ ทำไม่ได้แล้ว GM แบน ก็ไม่ต้องทำกันหรอก ครับ ก็ คลิปผมก็มีแค่นี้ครับ มีแค่2วิธี และวิธีอื่นๆ ถ้าคุณรู้ก็บอกผมใต้ลิงก์ก็ได้ครับ ใต้เขียนมาใต้คลิปเลย ครับ ใครถูกใจคลิปนี้ กดติดตามและกดแชร์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ